Choofamily มาแล้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ Infinity Pool ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสวยขนาดไหน
Still got rain?
It does not open yet.
ยังตกอยู่นะคะ ยังเข้าไปไม่ได้นะคะ เราก็จะดูกันแค่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดตกก่อนนะคะทุกคน You wanna buy for mommy?
Somebody very happy.
โอ้ยอิ่มมากเลยนะคะ อิ่มไหมคะ
อิ่มมากเลยค่ะ
นี่ขนาดอิ่มยังไม่มีพุงเลยอ่ะ ดูดิ เคเดนครับ อร่อยไหม มีเอลซ่า เอลซ่าเดน
สวยอะ
นี่สวยสวยสวย โอ้ยยานี่เป็นเวลา
About 7 o'clock.
จะเปิดเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ได้ว่ายน้ำแล้ว เด็กๆค่ะดีใจไหม เย้ โอลิเวียดีใจไหม อุ้ย
ก็ไม่ค่ะ
เห็นไหมคะ สวยมากเลย ตอนนี้เดี๋ยวยังไงเราขอตัวพาเด็กๆนะคะ ไปว่ายน้ำก่อนนะคะ
I could dive underwater.
ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ท้องฟ้าเปิด น้องเวียพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวเพียจะไปว่ายน้ำเคเดนพร้อมไหมครับ
เราจะไป big kids.
นี่นะคะชุดคุณแม่นะ คะ
Are we gonna go on?
เอาดูส่วนบนก็พอนะคะ
Mommy.
นี่ค่ะสระว่ายน้ำสวยมาก เราจะ
Where you?
ใช้เวลาทั้งหมดที่มีอยู่ที่นี่ให้คุ้มค่าก่อน
Yeah.
ตอนนี้นะคะเราพาเด็กๆนะคะ เราจะไปดูนะคะ เด็กๆอยากรู้ว่า Infinity Pool เป็นยังไง มาเลยค่ะ เพื่อนเดินตามมาแล้วเร็วๆเดินตามมา
Mommy, I see an anglerfish.
เราจะตกขอบไหมอะลูกเย้
You guys so happy.
ใช่ไหม Very happy สวยมากเลย
สวยไห มอ่
Look at the
สวย
ะ
color.
มาก
Mommy, look at the color that I made.
เย้ดู baby shark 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 shark
Baby,
baby
baby.
อ่ะอย่าอย่าอย่าเคเดนไม่เอาไม่ทำแบบนั้น
Mama.
ครับเคเดน ห้าม
No. I will take you swimming.
ห้าม
Okay, then come here.
สวยมากเลย
Very beautiful.
สวยมากเลยอ่ะ ดูสิ
No, I want to be the good fairy. I want to be the baby cat.
สวยมากเลยนะคะเหมือนเราโรแมนติกกันแล้วนะคะ
เรามาสวิตกันสองคน
สองคน
ฮันนีมูน
ค่ะ
This one in Aldim and the real life over there.
อย่าเด็กนะคะว่ายน้ำเสร็จแล้ว เด็กๆสนุกไหมลูก ขอให้หลานหน่อยดี โอ้โห เต็มที่ เหมือนออนเซ็นจากุซซี่นะคะทำไมเราไม่ได้มาตรงนี้ล่ะคะเนี่ยดูสิคะเลิศมากเลยอ่ะเฮ้ยทำไมเราไม่รู้ว่ามีตรงนี้อะเนาะแล้วก็นี่วิวนะคะ โอ้โห คือมาพักที่นี่ก็คือแบบว่าราคาแพงก็จริงแต่ว่าคุ้มมากนะคะ ถ้ามาสิงคโปร์สักครั้งนะคะ ก็ต้องมาพักที่นี่นะคะ อยากให้ทุกคนมาลองค่ะ สปอนเซอร์ใดๆค่ะ ไม่ใช่เซเลบริตี้แต่คือแบบจ่ายเองมาพักเอง แต่รู้สึกประทับใจนะคะ ชอบมากค่ะ เรากำลังมากิน breakfast กันนะคะ น้องเมย์จะไปกิน breakfast เหรอคะ ไปค่ะเดินค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็น international buffet นะคะ
Do you want high chair or you okay?
Hungry? Wow!
We want to cut it. Lion Kaya.
Yes. For special girl. Good morning from Singapore. สวยเวอร์ <laughs> ไปค่ะไปดูนะคะว่า อาหารเช้ามีอะไรบ้าง ฮัลโหล Hola
Mew Mew.
ได้วิวไหม โอเค ได้วิวสวย
สวยมากเลย No.
No. เก็บบรรยากาศไว้ก่อนนะคะ วันสุดท้ายที่สิงคโปร์
ไม่เอาไม่ฉี่ใส่ตากันอย่างนั้น ฉี่ใส่ตูดเวีย คาสิโนนะคะ
จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวสระว่ายน้ำ Infinity Pool ของ Marina Bay Sands นะคะ ชั้น 57 ถ้าใครชอบประทับใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ และก็หวังว่าทุกๆคนชอบนะคะกับบรรยากาศความสวยงามของสระว่ายน้ำแห่งนี้ค่ะ และถ้าใครจะมาพักนะคะ ขอแนะนำนิดนึง เช็คสภาพอากาศดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มีฝนตกหรือฟ้าร้องนะคะสระว่ายน้ำจะปิดยังไม่ให้ขึ้นไปว่ายนะคะ เพราะว่าเนื่องจากอาคารสูงเขากลัวจะมีฟ้าผ่าค่ะ และก็หากใครกำลังเดินทางมาพักที่โรงแรมนี้นะคะ ก็ขอให้ happy แล้วก็ enjoy กับ Facility ของโรงแรมนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Choofamily. <laughs>